สวัสดีครับ พบกับ Mix ใน in the MIX นะครับผมกล่องสีส้มก็ยังไม่หมดไปนะครับ ใบไหนจะเป็นผู้ถูกเลือกนะครับ ก็ชมกันได้เลยกับพาน้องเข้าบ้าน พาน้องเข้าบ้านวันนี้ก็จะขอเลือกน้องกล่องนี้เลยครับ และเราก็มาแกะกันเลยนะครับ และน้องก็คือ ก็คือเสื้อยืดนะครับผมเสื้อยืดตัวนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อคอกลมแขนสั้นนะครับผมนะทำมาจากผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะ Print รูปม้าแบบนี้นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับผมนะซึ่งรูปนี้นะครับก็จะมีชื่อนะครับผมชื่อว่า Danse Des Chevaux Light การเต้นระบำของม้าแสงนะครับผมนะ ตัวนี้ผ้าที่จับเนี่ยจะเป็นคอตตอนนะแล้วก็ลักษณะผ้าเนี่ย ดูสิเขาจะเป็นเหมือนรูๆเป็นตารางรูๆพุนๆนะครับผมนะทีๆนะครับนะก็ คิดว่าน่าจะระบายอากาศได้ดีนะครับผมนะส่วนตรงคอเสื้อนะครับก็จะมีแท็กนะครับแบรนด์ Hermes นะครับ Made in Italy แท็กอยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็จะมีป้ายห้อย ห้อยอะไรเอ่ย ป้ายห้อยว่าเป็น T-shirt นะครับสี marine นะครับผมนะแล้วก็เป็นโค้ดสินค้าของเขาอืม สวยไหม ว้าวว้าวว้าว เสื้อ Danse Des Chevaux Light ก็จะมีสองสีนะครับผมนะตอนแรก Mix ก็จะเอาสีนี้เนี่ยแหละแต่ พี เอส เอ นะครับบอกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่สีม้าอ่อนกว่านะครับผมนะเราก็เออไหนขอดูหน่อยนะครับก็เลยลองดูแล้วก็ลองเทียบดูนะครับแต่ก็ตัดสินใจไม่ได้ครับเลยถาม พี เอส เอ ว่าเอาตัวไหนดีครับอะไรอย่างงี้นะครับเขาก็บอกว่าเอาตัวสีอ่อนละกันพอเราว่าโอเคงั้นเอาสีอ่อนนะครับผมแล้วก็พอไปดูไซส์นะครับไม่มีไซส์นะครับก็เลยแบบว่าอืมงั้นรอก็ได้นะครับผมก็รอไปนะครับไปอีกรอบนึงครับก็ไม่มีเข้ามานะครับผมนะแล้วก็ไปอีกรอบนึงนะครับก็ไม่มีเข้ามานะครับแต่ตัวนี้ก็ยังแขวนอยู่นะครับผมก็เลยเอาตัวนี้มาเลยละกันนะครับผมนะ แต่ ยังไม่วายโดนแกงนะครับผมหลังจากนั้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม มีแล้วคือแบบซื้อปุ๊บมีเข้ามาปั๊บเลยไอตัวสีอ่อนนั้นไซส์เรานะครับมีมาเลยนะครับผมงงมากคืออะไรคือซื้อปุ๊บแล้วแบบมาอีกแล้วเหรอ คือซื้อปุ๊บแล้วมาเลยอย่างนี้เหรอไม่ได้สิทำไมไม่เห็นใจกันบ้างนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสีนี้เราก็ชอบนะครับผมนะซึ่งแบบว่าตัวเนี้ยคุ้มค่ามากเลยอ่ะเพราะราคาไม่แพงเป็นเสื้อ Hermes ที่ราคาไม่แพงนะครับคุณผู้ชม อืมรีวิวที่ดีต้องมีราคาราคาน้อง Danse Des Chevaux Light ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เสื้อแบรนด์ Hermes หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลายม้าแบบนี้ด้วยหาได้ที่ไหน ก็ต้องที่ Hermes นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ปิ้ง นี่ชุดก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ
นี่ใส่แล้วก็สบายดีนะ ไม่สากผิวเลยนะครับผม นะ แบบคุณภาพจริงๆนะใส่สบายมากเลยอะ แล้วก็ใส่แล้วรู้สึกไม่ร้อนนะครับ นี่ไม่ได้เปิดแอร์นะ แต่ไฟเนี่ย ร้อน <laughs> นะ แต่ก็ยังรู้สึกสบายอยู่เหงื่อไม่ออกนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการแกะกล่องเสื้อตัวแรกจาก Hermes ของ Mix นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับผมนะ หากใครมีอะไรถามกันก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับวันนี้ in the MIX ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย In the mix.